ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้มาบ้านตาฝันแม่นเนาะค่ะเข้าบนล่างเนาะค่ะของพ่อตาเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาติดตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ ไปรับชมรับฟังจาก ตาฝันแม่นเลยค่ะว่าจะมีแนวทางต่องวดฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากพ่อตาฝันแม่นเลยค่ะ
แต่ว่าอันนี้บ่เว้า
จ้าจ้าสวัสดีค่ะปู่
สวัสดีค่ะปู่
โอ้ยมาตามต่องวดว่า
โอ้ยเสียบ่ได้นุ่ง
เขา เขาบนเขาล่างมาติปู่
นั่นละใบมันเอามาให้เบิ่งอยู่น่ะ
โอ้
ค่ะ
ใบที่เฮ็ดไว้
จ้าโอ้ยคือเขาคักคือฝันคักฝันแน่แท้ปู่
เขาครับ
นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าบางวันนี่บ้านผันได้จะบอก
เอาเราถือ
จากต้องวด
ไปเป็นความจริง
ก็ได้เอาให้เราถือ
เนาะค่ะ
ไปขึ้นวันนี้แนวมากวน
จ้า จ้า
เอาแอร์เขามาสิ
จ้า
เรื่องค่ายากเวียกทั้งนี้คนมากวนไปว่า
จ้า ค่ะ
จากต้องวดเนาะค่ะเนาะที่
บ่ดีเลย
ปู่เพิ่นให้มาเนาะค่ะกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่ก็หลักฐานเนาะค่ะเนาะบ่ได้เว้าบ่ได้มาโน่นะคะ
ทองหวดเนาะ
เราจะรอฟัง
ต่องวด
ค่ะเนาะ
ไปก่อนท่านฝันดอก
ค่ะจากงวดที่แล้ววันที่1เนาะค่ะ
ค่ะ
ของปู่ก็ให้มา50กับ70เนาะค่ะ พี่น้อง ก็เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ เป็นเลขฝันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งวดนี้ ปู่มีแนวฝากตอนพี่น้องไปเนาะฝันไปค่ะปู่
อัน งวดนี้นั่นมันก็บ่ทันมีแนวฝาก
ค่ะ
ค่ะ
เว้ากันความซื่อๆรอด
ค่ะ
จ้า
เพราะว่าแนวนี้ตัวบ่ได้ดิ
จ้าแม่นอยู่
แม่นค่ะปู่
<laughs> ตรงไปตรงมาดิความเว้าก็ได้
ค่ะ จ้า ก็มาแสดงความยินดีกับ
มันบ่ทันฝันเมื่อวานเนี่ยเป็นมื้อแรก
พ่อตา ค่ะ
ค่ะ
ออกถึงเด็กน้อยเขาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดประตู
จ้า
มันก็มีบ้ามากวนบาดนี้
จ้า
ก็เลยเป็นใจบ่ใส
ค่ะ
ปานใด
จ้า
บาดนี้ก็มานั่งเว้ากันอยู่กับยายเมื่อคืนนี่โอ้ย มันบ่เคยสิมาเป็นจังซี่มันก็เคยเอามาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ได้ดอกว่าซั่น
ค่ะ
จังว่าได้โทรสิโทรศัพท์ไปโทรเอาน้องออกมาซั่นเด้
จ้า
ให้ไปบอกมัน
จ้า
อย่ามันมาเฮ็ดจังซี่ค่ะมันสิมาเล่นนำว่าซั่นมาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้มันบ่แม่นเฮียนเจ้าของว่าซั่นดอก
จ้า จ้า
บาดนี้นั่นมันบ่ทันได้ฝันดอกเว้าจังได๋เฮา
จ้า
ปู่เพิ่นก็ส่งข้ามคีมเข้ามาอีกอยู่ดิงวดนี้
บ่ จ้า
จังเลยเอาเทียนเอาธูปไปจุด มื้อเช้านี่
ได้ตัวใด
โอ้มื้อวันศีลพอดี
ได้ตัวใดเลขถูก
มื้อนี้มื้อวันพระพอดีเนาะปู่เนาะ
มื้อนี้วันพระ
จ้า
ค่ะศีลใหญ่พร้อม
ปู
เอาอันเชียงอันเสวยไปอัน
ไปไหว้
นั้นให้เพิ่น
ไปไหว้บ่
ค่ะ
ไปถวายเพิ่นแล้วก็จุดธูปไว้แต่ว่าหังส่งต้องอยู่
จ้า
อืมค่ะ
ส่งคืออยู่แต่ว่าฟังมึงมื้อแลงมื้ออื่นมื้อฮื้อ
จ้า
หางจำก็ไปได้จ่อๆจังซี่
ค่ะ
หางใจก็ต้องวดจังซี่ล่ะคือผ่านมาจังซั่นล่ะ
จ้า
เลขออกนี่ยามคืนมากับฝันโลด
โอ
อันนี้บ่ทันฝัน
้ จ้า
อ๋อแต่มื้อนี้ปู่ยังบ่ฝันเนาะ
อันนั้นเขียนบอกไว้อยู่ดิว่าต้องวด
จ้า
เลขออกจังมื้อนี้ยามคืนมาฝันโลดตั้งมื้อคืนนี่
จ้า
แต่ว่างวดนี้นะ มันมีคนมาผ่านมันก็เลยบ่ทันได้ฝันอันใดเพราะว่าจิตใจมันบ่เที่ยง
จ้ะยังบ่นิ่งยังบ่จิตยังบ่นิ่ง
จิตใจมันบ่นิ่ง
จ้ะ <laughs> ต้องรอพุ่นละเนาะ
เออ
พุ่นเนาะ
รอฟังเบิ่ง
จ้ะ
บาดนี่ครับมัน นึกได้คักๆสิปล่อยไปเลยโลดแจกพี่แจกน้องไปเลย
ค่ะ จ้ะฝาก FC นะ
แต่ว่าเลขอยู่นี่เนี่ยคิดคาดไว้เลย เลขสิมาเก้าได้บาดนี้
วันนี้แม่นบ่ค่ะปู่
งวดนี้มาเก้าแน่นอนแต่ว่า
นั่นเห็นบ่ค่ะ พี่น้องปู่ให้ห้องของมาแล้วเด้อค่ะ
สิเว้าพ่อทั้งช่องเพิ่นได้ยินจักหน่อย
จ้ะ
แล้วนี้ปู่ให้ห้องของมาแล้วค่ะ
ทั้งช่องเพิ่นได้ยินหน่อย
พี่น้องคะ
เลขมันสิมาเก้าแน่นอนเลยงว้ด
โอ มาเก้า
คือบางนี่คาดว่าเลขสิมาศูนย์มาแน่นอน
พอว่าสิมาล่างหรือมาบน
อันนี้เนี่ยบอกให้บ่ได้
ต้องจัดบนจัดล่างเนาะ
มันเฮาก็บ่ฮู้จัก
จ้ะ
คือสิออกมาจังซี่ล่ะก็บ่ฮู้จัก
จ้ะ
มันต้องมาเก้า
จ้ะ
สิให้เป็นแนวทางไปจักหน่อยๆ
จ้ะจ้ะให้
ค่ะ
พ่อหอมปากหอมคอ
แนวทาง จ้ะ
ท่านผู้เบิ่งเพิ่นชมเพิ่นฟังเพิ่นก็สิฮู้
จ้ะ
เลขมันสิติดกัน8เด้อ
เลขเก้ากับแปดเดี๋ยวให้พูดให้เราคน
นะ ให้เป็นแนวทางเป็นครูไปเลย
เป็นครูได้
จ้า
98
เก่ากับแปด
98เนาะ
98 89
ให้เก่ากับแปดมาก่อนเนาะค่ะปู่เนาะ
9กับ 8 98 89 จ้าให้แนวทางก่อนเนาะ
มีจังซั่นให้เป็นแนวทางไปจักก่อน ถ้าแม่นเพิ่นก็สิ ฝันละแหม
จ้า
มันสิซ้ำหั่นตัว
จ้า
บรรลุก็มีความแน่นอนทอนตัวบาด
<laughs> เนาะ
<laughs> ไปทุ่มบ่ล้นตัว
จ้า
มันสิยากอีหยังนี่
จ้า
ละมันก็เป็นจังซั่นละ แต่ว่าตาให้เป็นแนวทางไปจักหน่อย
จ้าให้แนวทางฝาก FC ก่อนเนาะพ่อตาเนาะ
แล้ว แล้วก็คิดเอา
จ้า
เพิ่นผู้เบิ่งผู้ชมก็ได้คิดเอาว่าต่อไป
จ้า มักกะจัดคัดกะผ่านแล้วให้เป็นแนวทางเนาะพ่อตาเนาะ
บ่ให้เรียกเขาแม่แน่สาธุ
ว้ายบัด ผ่าน บ่ได้แล้วมันเข้าทางบนทางล่างเนาะเนี่ย <laughs> มันก็หลักฐานก็มีอยู่
สามงวดนี่ละเขาทั้งบนทั้งล่างเขาจังๆเบ้ยบัดนี้
ค่ะ ค่ะ FC ก็บ่กล้าผ่านแล้วพ่อตาอันเข้าทางบนทางล่างเนาะ พุ่นน่ะอันนี้หลักฐานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลักฐานเนาะค่ะ หลักฐานเนาะค่ะบนล่างเลยเนี่ย ของพ่อตาฝันแม่นแอดกระไดมาถ่ายทำตั้งแต่ต่องวดพุ่นได้พี่น้อง
นี่แหละ ต่องวดเอาเขียนไว้เลย
ค่ะ ค่ะ แอดก็ได้มาถ่ายทำก็ได้ลงคลิปให้พี่น้อง ได้ รับชมกันไปตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะค่ะกับเข้าบนเข้าล่างอีหลีค่ะพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็ได้เป็นแนวทางไปก่อนเนาะ
นะทางประกรณ์ตะวันคาดว่านี่มาเก้ากับแปด
จ้ะ มาเก้ากับแปด
แล้วก็คือกลับไว้โลดคันสิเอาอะไร
จ้ะ
9 8 8 9แต่มันสิทิมศูนย์ได้บาทนี่
งวดนี้เป็นตาเลขสูงแม่นบ่ค่ะปู่
มันจะทิมศูนย์
อ๋อศูนย์สิบ่มา
มันสิทิมศูนย์ขันมาคือมาหนึ่ง
จ้ะ
บาท
อ๋อศูนย์สิบ่มาถ้ามาก็คือมาหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
9111ไปจังสั่นล่ะ
จ้ะ
เด็ก มันเข้าอยู่เด้แต่ว่ามันค้นใจมัน สมาธิมันบ่ดีเพราะว่ามันมีคนมาผ่าน
จ้ะจ้ะ จ้ะแม่นอยู่พ่อ
บ้ามาผ่าน
รออัน ให้นิ่งๆก่อนเนาะอีกประมาณจัก
นิ่งๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิดเพิ่นไปอยู่ซื่อๆน่ะ
จ้ะ จ้ะ ก็สิมาติดตามฝาก
แล้ว แล้วเฮาก็
FC คือเก่าหั่นละ
คำมานอนรอดจังซั่น
จ้ะ
บ่เป็นตาฝันโลด
จ้ะ
นั่น
ค่ะ
แม่นโปะโลดหั่น
จ้ะ
มื้อแลงนี่ล่ะปู่สิมาต้องเนาะค่ะ
เด็กน้อยมื้อนี้เขาฝันได้หมดเด้แต่เขาบ่เล่นได้งวดนี้
จ้ะ
เขาบ่เล่น
บ่เล่นงวดเนี่ย
เขาก็ว่ามันหลายงวดแล้วเขาย้ำบ่เข้า
จ้ะ
บ่แล้วมาแม่นนี่ดิ
<laughs>
แต่ว่าอีนึงไปซื้อลองเบิ่งอยู่มันซื้อบ่กลับ
จ้ะ
ซื้อเลขบ่กลับมันเลยบ่ได้
จ้ะ
เนี่ยมื้อนี้เฮาสิรู้จักว่ามันสิมาตรงบ่มาตรงเฮาก็ต้องกลับไว้ตัว
แม่นมันก็อยู่กับดวงเนาะ
ถ้าซื้อเลข
เอา
ตาเนาะ
บ่กลับก็ตับแตกเนาะค่ะปู่ที่เพิ่นว่าล่ะ
แน่นอนได้บ่ ของเฮาบ่เป็นผู้เฮ็ดไว้เด้อเนาะ
จ้ะคนบอกอยู่ภาคอีสานคนหมุนอยู่บางกอกนะพ่อ
เฮาก็อาศัยเทพ พดาเพิ่น
จ้ะ
นิมิตซื่อๆเพิ่นให้แม่นก็แม่น
จ้ะ จ้ะ
เฮาก็เว้าบอกไปเฮาก็กลับเอาจังซี่แล้วเฮาอาศัยเทพเพิ่นเด้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เฮาเพิ่งเทพเพิ่งบารมีเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นให้มันก็ เพิ่นบอกมาแล้วเฮาก็ว่ามันสิออกตรงๆมันก็บ่แม่นมันกลับก็มี
จ้ะ แม่นก็ต้องกลับเอาจ้ะ
หลายเที่ยอยู่ ตรงสิมีหน่อยส่วนหน่อยมันจะไป
<laughs>
ตรงสิมีส่วนหน่อย
จ้ะ
ต้องวัดเก้าเกียรติตรงอีหลี
ค่ะ
97กับอีหยังก็57บ่แม่นบ่พ่อเนาะนั่น
หาเกียรติตรงอีหลี
หรือว่า แตกบนแตกล่างทั้งสองงวดละแตกบนแตกล่าง
โอ้ ยว่าจังนี้
ต่อสองงวดแล้วแม่น
อ่าแตก
ทั้งบนทั้งล่างเลย
แน่นอนมื้อนี้แฮงได้คักส่วน
ทั้งบนทั้งล่าง
ฝันว่าเพิ่นลอยฝันว่าเพิ่นลอยไปหาเลนหางแผงกากซาก
จ้ะ
เจ็ดกากซากน่ะมันก็มาตีเก้าเกียรติก็เพิ่นเป็น้เก้าเด้เป็นเก้าเขาเป็นเจ็ดเด้
โอ จ้ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
เขาก็ได้อยู่
จ้ะ
แต่อีมันบ่ซื้อมันก็บ่ได้นะหมู่แล้วมันบ่ซื้อมันบ่มัก
<laughs> จ้ะ
มันบ่เล่นเลข
จ้ะ
เนี่ยโอ้ว่าแต่โอ้ปู่กำลังออกฤทธิ์เอาไปเรื่อยๆแล้วปู่เอ้ยว่าซั่นดอกมื้อเช้า
จ้ะปู่กำลังให้โชคกำลังออกฤทธิ์
แล้วมีผู้นั่นได้หลายอะไรมีคนมาละเดี๋ยวก็สิไปเอาพวกนั้นมาอีกอยู่
จ้ะ
พวกฟ้อน
โอ
เอาหมอลำบ่
้
ลูกมันไปซ่อนฟ้อน
ค่ะปู่
คู่งวดที่
ฟ้อนอยู่ไส
ฟ้อนอยู่ฐานนี่แหล้ว
บ่ โอ
เขาแต่งอิหยังขึ้นไปเขาก็ฟ้อนได้บางอย่างก็ได้
้ มื้อนี้
บ่ งวดที่ผ่านไปมันนี่เขาก็ฟ้อนเขาก็ได้เด้แต่ว่าเขาบ่ซื้อ
จ้ะ
เขาบ่คัด
จ้ะ
แต่บ่แม่น
จ้ะ
เขาก็ได้ บ้านตะเบิ่งเขาสิเฮ็ดจังไดแต่ว่านี่กันมีเงินเขาตีนกับมือผู้ใดเขาเจ้าถือเล่นหลายแน่กันสิกะ
เขาก็มานั่นเนาะมาแก้บนมาหยังเนาะมา
แก้บนให้
จ้ะ
เก่งเข้าไปกว่าเก่าวันต่อไป
จ้ะ
ให้ขลังไปกว่าเก่า
จ้ะ
เฮาก็จะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆซั่นนี่
จ้ะ ตา
คิดว่าแต่ว่ามี
จ้ะ
บัดแม่บ้านโนนน้ำแทงเหรอมันมาเว้าอยู่นี่มันก็วนอยู่แต่ว่ามันอยากได้ ว่าเพิ่นอยากได้ศาลอะไรบ่ได้ว่าซั่น
จ้ะ
คันสมมุติว่าศาลนี่มันราคาเท่าใดว่าซั่นหลังใหญ่แหน่จักหน่อยซุมเขาเจ้าเฮ็ดรอออกขายว่าซั่น
จ้ะ
ว่าก็สิบ่มัน 4,000 3,000 4,000 5,000 นี่ล่ะติว่าซั่น
จ้ะ
ก็บ่แพงปานใดเดะล่ะว่าซั่น
จ้ะ
แต่ว่าคันมันมีเขาเจ้ามีศรัทธาผู้ใดก็ อยากให้เขาเจ้านั่นอยู่ทางช่องเขาเจ้าเด้อว่าซั่นดอก
จ้ะ จ้ะ
ถ้าว่าคนซื้อมันบ่มีผู้ใดหลายดอกว่าซั่นดอก <laughs> เล่นก็เล่นประจำนั่นล่ะผู้ใดก็ได้ว่าซั่น
<laughs> จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าทางช่องเขาเจ้าสิมีเป็นศรัทธาให้บ่ว่าจั่งซั่น
จ้ะ
บางนึงนี่มันพุ่นเด้สหรัฐพุ่นนี่มาเป็นเจ้าภาพให้ว่าหยังหั่น
ที่ว่าบวงสรวงนั่นบ่
บวงสรวง
จ้ะโอ
อยู่ส้หรัฐพุ่นนี่
บ่ FC สหรัฐบ่จ้ะ
เขาเจ้าไล่ไปพุ่นดิ
โอ้จ้ะ FC จ้ะ
แต่ผู้นั้นซื้อผู้เป็นเจ้าภาพเอาเนี้ยไปนี่มันเป็นจังไดบุญ
จ้ะ
ที่ไปใส่มาเป็นเจ้าภาพก็บ่มันผู้อื่นนี่กับลูก
จ้ะ
บ่บุญถือนี่ดิที่มันเอาผัวพลังแหม
จ้ะ จ้ะเอา
มันเป็นคนเขาแล้ว
จ้ะ
มันเป็นคนเขาแล้ว
จ้ะ
แล้วมันมาเป็นเจ้าภาพให้
จ้ะ
เอานาคเอาล่างเพิ่นมา
ล่างปูอีหยังก็จะ
ปูดำ
โอ้ปูดำบ่จ้ะเนี่ยโอ
ปูดำซื้อ้เพิ่น
ปูดำออกฤทธิ์ให้ โชคหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
ปูดำจันสีนะ
พ่อ โอ้ปูดำจันสี จ้ะ
แต่ว่าที่จริงพวกเราคงเอิ้นเอาซิว่าปูจันสีแต่ว่าเพิ่นอยู่ดงสังหินนี่
โอ้อยู่ดงสังหินบ่
เนี่ยวัดดงสังหิน
จ้ะ โอ้ปูดงสังหินบ่จ้ะมัน
ผู้ใดไปเขาเจ้าก็ไปถ่ายเอาก็ถ่ายเอาตัว
จ้ะ
อยู่ในหอนเห็นบ่เขาไปเที่ยวบ่ ไปเอาเลขเท่านี้แล้วดิ
ลูกเขาไปตะโดนไปตะโดนนั่นน่ะ
อัน จานเล่น ผู้เป็นเอาเจ้าอาวาสอยู่หั่น ไม่เอาไปเอาเลขเข้าสองเทียงวะไปเอาอยู่หั่นบาทนี้
จ้ะ
เดี๋ยวเอาเงินไปสร้างซอยเพิ่น
จ้ะ
สิมัน 5,000 กว่านี่ล่ะมันเก็บเงินบ่ได้มันคนบ่ถือหลาย
จ้ะแม่นเด้อ
เพราะมันเลขมาทับกันช่วงนั้นกับหนองบัวบานกุดแฮ
จ้ะ
ช่วงนั้น
ตัวเลขมา ขึ้นมา อันนี้ แบบนี้แบบ
ฮะ
อันที่ ตาบอกแบบนี้บ่จ้ะ
นี่ละนี่ละนี่ละ
จ้ะให้แนวทางก่อนเนาะเดี๋ยว
เป็นตัวแนมมาจากก่อน
อ่ะ
เป็นออเดิร์ฟค่ะห้อง
ค่ะ
วันที่
ทองมื้อนี้
16 มีคอนะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
แม่นละ
จ้ะ
เลขนี่มา9 โอ้
จ้ะ
8เป็นตัวรองจากมันสิติด8หรือติด
จ้า
9วันต่อไป
จ้า
แล้วก็9เนี่ยก็ คัน8บ่มา1ก็จะมาก็จะเป็น 91จังซี่นะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ
คันถ้าเป่ามันก็ต้องเป่า
จ้า
11จังซี่นะ
จ้า จ้าในอัน
ปูหันแหนเบิ่งนำค่ะ
พ่อตาจับจ้า
นี่ละ มาจังซี่เด็ก
จ้า จ้าเอา
แต่ว่าเอาเป็นแนวทางไปซะก่อน
จ้า
ค่ะ
มันก็จะค่อยฮู้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
จ้า
ว่าแต่จะข้านมาตอน
จ้า บ่ขาดแล้วแม่นปานนี้เนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อันผู้ให้ให้ไปความซื่อสุจริตอยากให้พี่ให้น้องได้คือกันละ
ตา จ้า จ้า จ้า
เอาบุญเอากุศล
ค่ะ
ถ้าติถ้าได้มาสั่งกะ ให้พระได้ซื้อของมาใส่บาตรพระเพิ่นมาบิณฑบาตมี3วัดได้มานี่
จ้าจ้า
อืมค่ะ
ผ่านกูมือกูมือ
จ้า
เป็นข้าวต้มขนมบ่ใช่สิก็ได้
จ้า
ค่ะ
นี่แล้วก็ได้ซื้อนมมาไว้
มักไม่มักอะไรเพิ่นสิล่ะ
<laughs> จ้า
เอาจังซี่ล่ะเอาสาธุมัน
จ้า
สา
จังได๋ก็ขอคันมันบ่แม่นก็ขอให้นิมิตอีกเด้อปู่ก็ได้สาธุเว้ากับลูกกับหลานให้ขอให้เป็นจังบุญจังคุณบารมีของปู่ได้สาธุ
สาธุจ้าก็ขอขอบคุณพ่อตาหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
สาธุค่ะ
FC เนาะค่ะ
สา
ค่ะขอบคุณค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ก็ว่าได้ห้องท้องอยู่เดิ
บอก
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อตาฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องต่องวดก็ให้เป็นแนวทางไปก่อนเนาะค่ะก็เดี๋ยวแอดจะมาติดตามอีกเนาะค่ะพี่น้องให้พ่อตาได้นิมิตฝันดีๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เอาไป เป็นแนวทางก่อนนะคะพี่น้องนี่ก็เป็นปู ดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ว่าให้แนวทาง เขาบนเขาล่างมาสองงวดติดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเขาบนเขาล่างนี่ สองงวดติดแล้วพี่น้องก็ อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อนี่ค่ะ พ่อตาฝันแม่นก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ